สวัสดีนักเรียนห้อง 1 ถึงห้อง 6 ลูกสาขาการบัญชีทุกคนนะลูกนะ เรา คราวที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการปรับปรุงรายการค้าไปเรียบร้อยแล้ว จบไปแล้วนะลูกวันนี้ครูจะมาขึ้นเรื่องใหม่เกี่ยวกับการ เรียนการซื้อขายสินค้า ซึ่งให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่บทที่1นะลูกบทที่1เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะเรียนเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าจริงๆเนี่ยตอนนี้ครูอยากให้รู้นักเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของการซื้อขายสินค้าก่อน ซึ่งความรู้เบื้องต้นของการซื้อขายสินค้าเนี่ยมันอยู่ในบทที่1นะลูกนะฉันเรียนเปิดไปที่หนังสือบทที่1ดูการซื้อขายสินค้า ทีนี้เนี่ยเวลาเราเรียนการซื้อขายสินค้าเนี่ยนะครับ ในบทที่1เนี่ยเขาจะกล่าวของกิจกรรมการซื้อและขายสินค้าเนี่ยมีกิจกรรม2ด้านคำว่า2ด้านหมายความว่ายังไง มันจะมีด้านผู้ซื้อกับด้านผู้ขายก็หมายความว่าต่อไปนี้เราเรียนบัญชีซื้อขายสินค้าเนี่ยนะครับเราในฐานะเป็นเจ้าของกิจการ เราจะต้องบันทึกบัญชีจำได้ไหมลูกมีการบันทึกบัญชีบันทึกบัญชีเนี่ยก็คือเราจะต้องเป็นบุคคลนะครับสองด้านด้านแรกก็คือเราต้องเป็นผู้ซื้อ ในขณะเดียวกันเมื่อเป็นผู้ซื้อเสร็จเราก็ต้องเป็นผู้อะไรด้วยผู้ขายฉะนั้นสรุปนะครับในบทที่1เนี่ยครูต้องการให้เรียนเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า โดยถ้าตัวเราเป็นคนซื้อเราจะทำยังไง ถ้าตัวเราเป็นคนขายเราจะทำยังไงฉะนั้นสรุปในบทที่1เนี่ยครูต้องการฝึกเธอให้เป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในเวลาเดียวกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับในส่วนของอันแรกครูบอกไปแล้วว่าการซื้อขายสินค้ามี2กิจกรรมกิจกรรมแรกคือกิจกรรมการซื้อและกิจกรรมที่2คือกิจกรรมการขายฉะนั้นเวลาเราเรียนเรื่องซื้อขายตัวเราเป็นคนคนเดียวเนี่ยเราสามารถต้องแสดงได้2บทเลยคือบทหนึ่งผู้ซื้อก็ได้ผู้ขายก็ได้ นะครับทีนี้มีคนถามครูอาจารย์ ความหมายและสินค้าเนี่ยที่ซื้อที่ขายในสินค้ามันคืออะไรฉะนั้นเรามาฟังความหมายของคำว่าสินค้าก่อนว่าสินค้าหมายถึงอะไรเพราะนักเรียนจะเรียนซื้อขายสินค้านักเรียนต้องรู้คำว่าความหมายของสินค้าก่อนว่าสินค้าหมายถึงอะไรนะลูกมาดูบนกระดานความหมายของสินค้า สินค้าภาษาอังกฤษว่า goods goods ที่แปลว่าดี good G O O D good ดีแต่เติม s เข้าไปก็เป็น goods เติม s เข้าไปนะครับสินค้าหมายถึงอะไรลูกหมายถึงสินทรัพย์สินทรัพย์หมวดที่1ที่กิจการซื้อมาซื้อมาทำไมลูกซื้อมาเพื่อจำหน่ายการเข้าจำหน่ายก็คือการขายนั่นเองฉะนั้นหมายถึงสินทรัพย์ที่กิจการซื้อมาเพื่อขายหรือจำหน่าย ไม่ได้ซื้อมาใช้ในกิจการไม่ได้ซื้อมาใช้ในกิจการนะครับนะ มีวัตถุประสงค์ในการซื้อมาขายเพื่อแสวงหากำไร นะครับบัญชีสินค้าเนี่ยจะอยู่ในหมวดสินทรัพย์ฉะนั้นสรุปสั้นๆสินค้าก็หมายถึงสินทรัพย์นะครับที่กิจการซื้อมาเพื่ออะไรเพื่อขาย นะครับซื้อมาเพื่อขายไม่ได้ซื้อมาใช้ในกิจการซื้อมาขายนะครับและวัตถุประสงค์หลักๆเลยคือการขายพวกนี้ขายเพื่อหวังผลกำไรฉะนั้นเขาเรียกว่าสินค้านะครับนะโอเคนะลูกฉะนั้นสินค้า goods หมายถึงสินทรัพย์ที่กิจการซื้อมาเพื่ออะไรลูกขายนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเอามาจำหน่ายเพื่อแสวงหาผลอะไรกำไรไม่ได้มาใช้ในกิจการเดี๋ยวนักเรียนจะสับสนว่าอาจารย์และวัสดุสำนักงานอุปกรณ์สำนักงานนะครับเครื่องใช้สำนักงานในกิจการเป็นสินค้าหรือไม่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าวัสดุสำนักงานอุปกรณ์สำนักงานเครื่องใช้สำนักงานเราเอาไว้ใช้ในกิจการเราไม่ได้มาขายนะลูกแต่สินค้าเราซื้อมาเพื่อเอาทำไมขายและหวังผลอะไรด้วยกำไรเขาเรียกสินค้าภาษาอังกฤษอ่านว่า goods เติม s ด้วยลูก โอเคนะลูกเข้าใจนะลูก มาดูลูกทีนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับว่าธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีกี่ธุรกิจแต่ละธุรกิจทำอะไรบ้างและธุรกิจประเภทไหนที่เราได้เรียนมาแล้วทำบัญชีมาแล้วด้วยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับในกระดานต่อไปกระดานต่อไปเนี่ยครูจะแสดงให้เห็นว่าธุรกิจต่อไปเรามาดูต่อลูกนะครับในกระดานที่2ธุรกิจประเภทธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทก่อนลูกนะธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยในบทที่1นะครับธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในหน้า2นักเรียนไปเปิดหนังสือหน้า2ในบัญชีดูได้เลยนะลูกธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ประเภทประเภทที่1คือธุรกิจให้บริการภาษาอังกฤษอ่านว่า Service Business Service Business ก็คือธุรกิจที่ให้บริการต่างๆเช่นอะไรเช่นร้านซักรีดเสื้อผ้าร้านเสริมสวยร้านซ่อมรถพวกนี้ถือว่าเป็นธุรกิจการให้บริการนักเรียนจำได้ไหมตอนเราเรียนเทอม1ในบัญชี1บัญชีเบื้องต้น1จะเป็นธุรกิจให้บริการทั้งหมดฉะนั้นสรุปนะครับธุรกิจประเภทแรกคือธุรกิจการให้บริการ Service Business เราเรียนไปในบัญชีอะไรเรียบร้อยแล้วบัญชี1เรียบร้อยแล้วฉะนั้นธุรกิจประเภทนี้ข้ามนะลูกต่อไปเรามาดูธุรกิจประเภทที่2ที่เราจะทำการศึกษากันต่อคือธุรกิจซื้อขายสินค้าซึ่งมันตรงกับ concept บทที่1และบัญชี2ที่เรากำลังเรียนอยู่นี้นะคะฉะนั้นธุรกิจซื้อขายสินค้าภาษาอังกฤษอ่านว่า merchandising business merchandising business นะครับ merchandising business เป็นธุรกิจอะไรลูกซื้อขายสินค้านะครับซื้อขายสินค้าภาษาที่ติดปากเราทุกวันนี้เขาเรียกธุรกิจประเภทนี้ว่าซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปซื้อมาและขายไปธุรกิจประเภทนี้นะครับได้แก่อะไรบ้างลูก ร้านขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปเสื้อผ้าสำเร็จรูปเต็มร้านเลยพวกนี้ไปรับมาจากสำเพ็งแล้วก็มาขายถูกไหมลูกมาเปิดร้านเขาเรียกธุรกิจประเภทซื้อมาขายไปร้านสะดวกซื้อนะครับร้านสะดวกซื้อก็เช่นร้านอะไรมินิมาร์ทต่างๆซื้อสินค้ามาวางแล้วก็ขายให้ลูกค้าไปห้างสรรพสินค้าร้านขายยาพวกนี้เป็นธุรกิจซื้อมาขายซื้อมาแล้วก็ทำไมไปขายไปซึ่งนะครับนักเรียนธุรกิจประเภทซื้อขายสินค้า เราจะทำการศึกษาในบัญชีเบื้องต้น2คือบัญชีที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ฉะนั้นบัญชี2เนี่ยคุณจะเน้นหนักในธุรกิจประเภทซื้อมาขายไปหรือธุรกิจซื้อขายสินค้าซึ่งอยู่ในหัวข้อที่2ต่อไปธุรกิจอีกประเภทหนึ่งนะครับคือธุรกิจอุตสาหกรรม ธุรกิจอุตสาหกรรมคือ manufacturing business manufacturing business คือธุรกิจที่ซื้อวัตถุดิบมาและนำมาแปรสภาพโดยการผ่านกระบวนการอะไรเลยการผลิตก็คือเอาวัตถุดิบมาแล้วก็ผ่านแปรสภาพด้วยวิธีกระบวนการผลิตลงไปจนออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปธุรกิจอุตสาหกรรมประเภทนี้นะครับเราจะยังไม่เรียนกันตอนนี้เราจะเรียนกันตอนต่อไปคือตอนปวช 2ในบัญชีอุตสาหกรรมหรือตอนปวช 3นะครับในบัญชีอุตสาหกรรมฉะนั้นตรงเนี้ยเรายังไม่เรียนแต่เรารู้เบื้องต้นไว้ก่อนว่าธุรกิจประกอบด้วย3ธุรกิจทีนี้ธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะผลิตในระบบอุตสาหกรรมคือผลิตทีละเยอะๆฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเกี่ยวกับข้องกับต้นทุนฉะนั้นเรียนจะได้ไปเรียนในบัญชีต้นทุนเบื้องต้นในปวช 3นะลูกนะเพราะฉะนั้นข้อ3เนี่ยคือธุรกิจอุตสาหกรรมเรายังไม่เรียนตอนนี้นะลูกนะทีนี้เรามาดูลูกสรุปธุรกิจเอาออกเป็น3ประเภทคือ1ธุรกิจให้บริการเรียนแล้วในบัญชี1 2ธุรกิจซื้อขายสินค้ากำลังจะเรียนในบัญชี2และ3ธุรกิจอุตสาหกรรมโปรดติดตามตอนต่อไปในบัญชีต่อไปในปี3เข้าใจไหมลูกฉะนั้นเราจะเรียนใน ข้อ2ก่อนคือธุรกิจซื้อขายสินค้า โอเคนะลูกฉะนั้นธุรกิจจึงประกอบไปด้วยกี่ประเภท3ประเภทจำไว้นะลูกนะตอนนี้เราเรียนอยู่ก็คือธุรกิจซื้อขายสินค้าหรือซื้อมาขายไปนั่นเองโอเคนะลูกอ่ะมากระดานต่อไปลูกไป นักเรียนมาดูกระดานต่อไปนะลูกกระดานต่อไปจะเรียนหัวข้อเกี่ยวกับ ธุรกิจขายสินค้ามีรายการเกิดขึ้นดังนี้นะลูกธุรกิจขายสินค้าเนี่ยมีรายการเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับฟังคุณนะลูกเขาบอกว่าธุรกิจซื้อขายสินค้ามันจะมีรายการค้าที่เกิดขึ้นรายการค้าหลักๆของธุรกิจการซื้อขายสินค้าเนี่ยเรามีรายการค้าอะไรบ้าง ที่เราจะต้องศึกษาเสร็จและนำไปบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะลูกนะฉะนั้นธุรกิจซื้อขายสินค้าจะมีรายการค้าที่เกิดขึ้นและนำไปบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปมีรายการอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะครับเริ่มต้นที่รายการที่1 เนื่องจากเป็นธุรกิจซื้อขายสินค้ารายการแรกก็ต้องมีคือการซื้อสินค้านะครับรายการค้ารายการแรกของธุรกิจซื้อขายสินค้ารายการแรกหลักๆเลยคือ 1. การซื้อสินค้าภาษาอังกฤษอ่านว่า purchasing นะครับทีนี้การซื้อขายการซื้อสินค้าเนี่ยเป็นรายการค้าที่เกิดขึ้นในธุรกิจซื้อขายสินค้าเราจะต้องบันทึกบัญชีอย่างไรบ้างเราบันทึกบัญชีการซื้อสินค้าเขาบอกว่าหัวข้อหลักๆของการซื้อสินค้าก็คือการซื้อสินค้าเป็นเงินสดกับการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อแน่นอนการซื้อสินค้าเราแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับเราสามารถซื้อเป็นเงินสดก็ได้หรือซื้อเป็นเงินเชื่อก็ได้ ใช่ไหมครับฉะนั้น รายการค้าของธุรกิจซื้อขายสินค้ารายการแรกคือการซื้อสินค้าที่เป็นเงินสดและการซื้อสินค้าที่เป็นเงินเชื่อเขาบอกว่าการซื้อสินค้าเนี่ยถือว่าเป็นอะไรเป็นค่าใช้จ่ายนะครับฉะนั้นการซื้อสินค้าถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการค้าเรานะครับซึ่งค่าใช้จ่ายอยู่ในหมวดที่เท่าไหร่ลูก5ฉะนั้นรายการค้ารายการแรกนะครับของธุรกิจซื้อขายสินค้าคือรายการซื้อสินค้า นะลูกต่อไปรายการค้ารายการที่2ของธุรกิจซื้อขายสินค้า มีซื้อก็ต้องมีขาย นะครับรายการที่2นะครับรายการค้ารายการที่2คือการขายสินค้าภาษาอังกฤษอ่านว่า selling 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 การขายสินค้า selling นะครับการขายสินค้าจะบันทึกบัญชีอะไรบ้างลูกเราก็จะมีการขายสินค้าที่เป็นเงินอะไรเงินสดคือขายเป็นเงินสดก็ได้หรือขายเป็นเงินอะไรลูกเงินเชื่อนะครับถ้าเกิดเราขายสินค้าเป็นเงินสดเราเป็นผู้ขายเราขายสินค้าเป็นเงินสดเวลาเราขายสินค้าเราได้เงินมาถูกไหมลูกฉะนั้นเขาเรียกว่าขายสินค้าเป็นเงินสดแต่ถ้าเกิดเราขายสินค้าปรากฏนะครับคนที่มาซื้อสินค้าเราติดเงินเราไม่จ่ายเงินเราติดเงินเราไว้ก่อนเชื่อเงินเราไว้ก่อนนะครับผู้ซื้อคนนั้นก็จะถือว่าเป็นลูกอะไรลูกหนี้ฉะนั้นการขายสินค้านะครับจะบันทึกบัญชีรายการค้าเกี่ยวข้องกับการขายสินค้าเป็นเงินสดและเงินเชื่อนะครับต่อไปการขายสินค้าเนี่ยก็ถือเป็นอะไรถือว่าเป็นรายได้อยู่ในหมวดที่4นะครับถือว่าเป็นรายได้ฉะนั้นขายถือว่าเป็นรายได้นะครับฉะนั้นรายการค้าที่เกิดขึ้นในธุรกิจซื้อขายสินค้ามี2รายการและ1คือซื้อ2คืออะไรขายสินค้าเห็นไหมครับรายการที่3แน่นอนนะครับถ้ามีการซื้อสินค้าเมื่อไหร่นะครับก็จะต้องคู่กับรายการที่3คือการส่งคืนสินค้าทำไมถึงเกิดขึ้นเวลาเราไปซื้อสินค้าปรากฏว่าสินค้าไม่ตรงตามเงื่อนไขที่เราอยากได้ นะครับหรือสินค้าชำรุดเสียหายเราก็ต้องทำการส่งอะไรลูกส่งคืนสินค้าฉะนั้นรายการค้าของธุรกิจขายซื้อขายสินค้ารายการที่3คือการส่งคืนสินค้าจะต้องมีการบันทึกบัญชีด้วยนะครับนี่การส่งคืนสินค้าเกิดจากอะไรเขาบอกว่าในกรณีที่ผู้ซื้อสินค้าพบว่าสินค้าผิดเงื่อนไขไม่ตรงตามคำสั่งซื้อเราสินค้าแตกหักชำรุดนะครับผู้ซื้อก็จะทำการส่งอะไรลูกส่งคืนสินค้าฉะนั้นรายการส่งคืนสินค้าจึงถือว่าเป็นรายการอะไรลูกรายการค้าที่เกิดขึ้นในธุรกิจซื้อขายสินค้าและรายการที่4คือรายการอะไร รายการรับคืนสินค้าทำไมถึงมีรายการรับคืนสินค้านะครับในกรณีเราเป็นผู้ขายเราขายสินค้าไปสินค้านั้นผิดเงื่อนไขคือส่งสินค้าไปไม่ตรงตามคำสั่งซื้อของลูกค้าหรือสินค้าที่ส่งไปนะครับโดยเราส่งไปให้ลูกค้ามันแตกหักเสียหายหรือชำรุดเราก็ต้องทำไมครับทำการรับคืนสินค้าฉะนั้นการรับคืนสินค้าก็ถือว่าเป็นรายการค้ารายการหนึ่งของในธุรกิจซื้อขายสินค้าฉะนั้นธุรกิจซื้อขายสินค้าประกอบด้วยรายการค้าหลักๆเลย4รายการที่นักเรียนจะต้องบันทึกลงในรายการสมุดรายวันทั่วไปให้เป็นรายการแรกคืออะไรลูกรายการซื้อสินค้า ต้องบันทึกซื้อเป็นเงินสดบันทึกเป็นซื้อเงินเชื่อเป็นเห็นไหมลูกรายการที่2มีซื้อก็ต้องมีขายหนูก็ต้องบันทึกบัญชีขายเป็นนะครับขายเป็นเงินสดเป็นขายเป็นเงินเชื่อเป็นนะครับและอะไรต่อลูกการส่งคืนสินค้าก็ต้องบันทึกเป็นและอันสุดท้ายในที่นี้ก็คือการรับคืนสินค้าหนูก็ต้องบันทึกเป็นฉะนั้นรายการหลักๆของธุรกิจซื้อขายสินค้าตอนนี้ทุกคนจะต้องบันทึกให้เป็นเลยคุณเน้นหนักมากเลยคุณเน้นย้ำเลยก็คือนักเรียนจะต้องบันทึก4รายการเป็นบันทึกอะไรเป็นลูกซื้อสินค้าเป็น2ขายสินค้าเป็น3ส่งคืนสินค้าเป็นและ4รับคืนสินค้าเป็นนะครับทำไมถึงต้องบันทึก4รายการนี้เป็นเพราะอะไรครูบอกนักเรียนแล้วถ้านักเรียนเรียนเกี่ยวกับบัญชีซื้อขายสินค้านักเรียนตัวนักเรียนต้องแสดงละครเป็น2บทบทแรกคือนักเรียนต้องเป็นตัวละครผู้ซื้อให้เป็น ผู้ซื้อทำยังไงบันทึกบัญชียังไงเป็นในขณะเดียวกันเราก็ต้องเปลี่ยนตัวละครหัวโขนเราออกมาแสดงละครอีกบทหนึ่งเป็นผู้อะไรผู้ขายเพราะเราทำไมครับเราขายสินค้าด้วยเวลาเกิดรายการขายสินค้าเราจะบันทึกบัญชียังไงนะครับฉะนั้นสรุปเรื่องการซื้อขายสินค้าในบทที่1นักเรียนจะต้องแสดงบทละครเป็นกี่บท2บทบททั้งผู้ซื้อและบททั้งผู้ขายเป็นในเวลาเดียวกัน โอเคเข้าใจนะลูกฉะนั้นนักเรียนต้องเข้าใจใน concept ของบทที่1เพราะว่าธุรกิจซื้อขายสินค้าเขาต้องการฝึกนักเรียนให้เป็นผู้ทำบัญชีนะครับถ้ากิจการนักเรียนเป็นผู้ซื้อลงยังไงถ้ากิจการนักเรียนเป็นผู้ขายลงบัญชีไงฉะนั้นสรุปนักเรียนจะต้องแสดงบทละครบทนี้เป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในเวลาเดียวกันโอเคนะลูกฉันคลิปนี้ไว้เท่านี้และเดี๋ยวกดติดตามตอนต่อไปลูกโอเค